พัก
หมดเอาต้อง นะครับ ในวันนี้เราอยากได้นะครับที่ ร่วมมือในครั้งนี้ครับ แล้วให้สารวัตรโจนะครับ มอบหมายนะครับมอบหมายมอบหมายจุด แต่ละจุดนะครับ
ที่ที่ที่ถามจะเชิญนะครับ
ออกมาคุยไหนเนี่ย
มีไหม ไม่มีเลยนะ เรือ
แล้วเนี่ยเด็กอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าอบตก็มีที่เลี้ยงเด็กให้ดีไหม ศูนย์ดูแลเด็กเล็กๆเนี่ยคือเวลา
เด็ก
เอาไปฝากคุณไปรับ
ไม่รู้เลย
เรา อยู่เป็นครอบครัวเปล่า
เป็นครอบครัวค่ะ
เป็นครอบครัว ห้าร้อย ดีกว่าคนไทยคนไทยได้สามร้อย
ก็หนูทำเป็นกิโล
ได้เยอะยังไง
อ๋อกิโลได้วันห้าร้อยเลย
สองคน
สองคนนะ
แฟนออกเรือไปแล้ว
ไปออกเรือไปแล้วแฟนถูกบังคับเปล่า
ไม่ถูกบังคับ
ครับครับครับโอ้ ไหน
ไหมมีใคร ล็อกล่ามโซ่มีใครทำร้ายอะไรไหม ไม่มีนะสมัคร
พูดไทยได้ไหม พูดไทยได้ไหม นอน พม่า
เออว่าทุกคนสมัครใจเต็มใจ เออแล้วมันก็จะได้ไป
นะผู้ว่าเป็นห่วงเรานะ คนไทยใช่ไหมพี่ มีลูกน้องเนาะฝากกระจายข่าว
น่าจะเป็นอย่างนั้น
เดี๋ยวตามงบประมาณนะครับดูกันไป ช่วยกันไปนะครับมันจะเรื่องยากผิด
ไปสกดีส่งโอนไอเดินเลยตุ๊ ส่งมาเยอะเลย ได้เยอะเป็นคนดีไง
โอ้โห
ว่าไม่มีการบังคับเขาอยู่กับเถ้าแก่นี่เป็นปีแล้วไม่มีการบังคับ
เป็นปีแล้วใช่ไหม
เพราะเถ้าแก่ผมเป็นคนใจดี
เออพอไม่ต้องเติมอย่าเพิ่งเติมถาม
หลักแคบาทนอนมีตัดเป็น ไม่มีครับ
อยากกลับไหมบ้าน
อยากกลับบ้านไหม
ส่งกลับบ้านหน่อยไหม
เตีย
ผู้ใหญ่เจอแต่ว่า
ภารกิจของเราคือมีวัตถุประสงค์นะครับคือ คือเรามาตรวจ แรงงานต่างด้าวแต่การตรวจของเรานี่ไม่ใช่การตรวจ ในการกระทำความผิด ที่ผิดตามกฎหมายนะครับคือมันอยู่ในช่วงระยะเวลาผ่อนผันแต่เรามาตรวจเพื่อ เอ่อ ป้องกันการบังคับขู่เข็น นะครับหรือการทำร้ายบังคับการ ทำงานของแรงงานต่างด้าวนะครับซึ่งจะมัก จะมีข่าวมาเสมอนะครับว่า ในช่องแสมสารในเขตพื้นที่สัตหีบของเรามีการบังคับ การใช้แรงงานต่างด้าวนะครับการทำร้ายแรงงานต่างด้าวนะครับ